มาอีกแล้วทุกท่าน ไปแล้ววันนี้ฝรั่งตามมาด้วย ดูตะกร้าเธอ เราจะพาฝรั่งมาเดินนะจ๊ะ มาเดินออกกำลังกาย แต่นางขอตะกร้า ยืมตะกร้าอันหนึ่งว่างั้น <laughs> นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันในป่าเลยจ้า ฝรั่ง Hej Hej på dig. <laughs> ไปเก็บเห็ดใช่ไหม เก็บเห็ด เก็บเห็ด สวัสดีค่ะทุกท่านจ้ามาเราจะมาต่อกันตรงนี้เนาะที่เราเก็บค้างไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราขอเพิ่มไซส์ตะกร้ามานิดหนึ่งเนาะโอ้ถ้าไม่ได้นี่งามเลยนะทุกท่านนะ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะนี่ ข้ามน้ำตรงนี้มานิดหนึ่งค่ะ นี่ ไหนเจอไหมนี่น้ำคลองตรงนี้นิดนึงนี่ กระโดดข้ามมาอีกฟากหนึ่งก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้เยอะหรือเปล่าพี่น้องตาเจ๊ก็มองไปนะคะ แล้วก็น้องสาวไม่รู้ไปตรงไหนแล้วเนาะเราคอยฟังเสียงกรี๊ดเขาแล้วกัน ว่าเขาจะอยู่ไหนเนาะไปจ้ะทุกคนจ้าไปลุยกันค่ะ ไปช่วยกันหาค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ้านี่เจอแล้วโอ้ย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 นี่นี่นี่เอาวันนี้เจ๊เตรียมการมาดีนะจ๊ะ <laughs> เอาโอ้ยเพิ่มไซส์ตะกร้าไปนิดหนึ่งค่ะ มาจากคนงามนี่เด้อนี่ เอาโอ้ยโอ้โอ้นี่เห็ดเหลืองเหรอ ไม่รู้นะ แต่ฝรั่งเขาอยากได้เห็ดเหลือง เขาก็เลยเดินแยกเข้าไปนะ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ก็อย่าไปเก็บเขาค่ะ แล้วก็อย่าไปเหยียบเขา <laughs> เอาไว้ให้เขาสมดุลธรรมชาติเนาะ นี่เจ๊ไปแอบเก็บตัวนี้มาเห็ดขาลายค่ะ นี่นี่นี่สามตัวปาดนู่นเต็มเลยนู่นนู่น
อ๋อ
โอ้ยเต็มเลยดูได้หรือเปล่าอ้าวนี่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 เดี๋ยวเราเก็บไอ้ตัวนี้ไปให้ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี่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 เห็ดเนี้ยกินได้นี่นี่นี่
ได้แล้ว นู่นนี่
ใช่กินได้เชื่อเขามันเป็นเห็ด เพาะบ้านเราเอ้าน้องเดินผ่านมาทำไมนู่นน่ะนู่นน่ะใต้ต้นไม้นั่น
เออมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
อ้าวนี่ไงลูกน้อย
<laughs> แล้วทุกท่านดู
อ้าวเติบในเม็ดมันกินมากัดอยู่เหรอ
เหรอ
กัดอยู่ตัดตุยโต
อ๋อคือเขาเลือกเอาอ่ะทุกท่านนั่นไงน้องนั่นไงตะมุตะมินั่นน่ะ
เออเนี่ยมันมีลูกหนึ่งที่มัน
นั่นน่ะ นู่นทางนู้น
ป้า
ไปขวามือขวามือนั่นน่ะสองดอกขวามือ น้องเขาไม่เห็น น้องเจ้ไม่เห็นขวามือไหน ข้างหน้าเองขวามือขวามือไม่ใช่ขวามือ ขวามือนู่น ออกไปตรงถนนนิดนึง คือหลงไงหลง แต่ตรงนี้คือ มีคนมาตัดไปแล้วดูนะคะทุกท่าน
เขาตัดเอาแบบนั้น
พี่เขาเลือกเอาที่สวยๆอะค่ะ แล้วก็มีเนี่ยตะมุตะมิ
ใหญ่ไปอ่ะเราไม่เก็บหรอก
ใช่ไหม ใหญ่ไปเหรอ คือก็เข้ามาคัดเอาอะค่ะเลือกเอาเนาะ อันไหนที่มันไม่เราไม่ต้องไปเก็บเขาก็ไม่ต้องเก็บแหละ นั่นเนี่ยค่ะเขาตัดแล้วนั่นตัดเอาที่สวยๆเนาะเขาเลือกเอา
เขาตัดเอาแบบอันนั้นเลยอ่ะ
เขาเลือกเอาสวยๆเนาะ สวยๆแน่นๆ
โอ้ใครประกาศมาก่อนเรา
ไม้พี่คนนั้นสองคนแหละเขาเห็นอยู่
นี่ไงมันออกมาใหม่ก็อย่างนี้
ใช่อันนี้โอ้ยโอ้ยหลุดเลย
เหยียบลูกมัน
ออกใหม่ออกใหม่ค่ะ นี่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 ทุกท่านจ้ะ นี่นี่นี่ไม่รู้จะได้เลย ได้ไหมได้ไหม หยุดก่อนไหนไหนไหน หยุดก่อน <laughs> โอ้สวยนะ สวยค่ะ สวยค่ะสวยโอ้ยมันเป็นยังไงไหนดูสิ ว้ายมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆขึ้นราแล้วจ้ะทุกท่านจ้ะ เราก็จะเอาแต่ดอกนี้ไป ดอกใหญ่นี้ไม่เอาค่ะ มันเป็นคล้ายๆมันขึ้นราแล้วค่ะเราก็จะไม่เอาไปเนาะ เนี่ย บางทีโอ้ยมันไม่ดีเลยอ่ะทุกท่านจ๋าไม่ได้จ้ะ เนาะโอ้ยเสียดาย เสียดายจุงค่ะ ทุกท่านเดี๋ยวไปดูกันในป่านี่เนาะ มีแต่ใบไม้แบบนี้ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าเนาะ แต่ก็ลองไปดูเดี๋ยวไปดูน้องสาวก่อน น้องสาวบอก
มันมีลูกอยู่ตรงนั้นมี
อ๋อ ใช่ไหม
ด้วย
อ๋อนู่นไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูถังเขา <laughs> ให้เขาเก็บไปมันอยู่ใต้สนใช่ไหม โอ้ดีดีดี เนี่ยมันจะหายากมากเลยจ้ะทุกท่านเพราะว่า ใบกับ ดอกเห็ดมันสีเดียวกันค่ะต้องค่อยๆหาเนาะ นี่แบบนี้มันจะหายากมากเลย โอ้ป่านี้หายากเนาะ แต่ดีที่ว่ามันเดินสะดวกอยู่ ใช่ ต้องค่อยๆเดินดู <laughs> ขอบๆไปเดี๋ยวเจ๊เดินหาก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใช้เวลาเยอะไปนะจ๊ะ นู่นน้องสาว ยังงมอยู่ตรงนั้นอยู่ค่ะ อยู่นี่ ทุกท่านดู โอ้โห ดูนะ นู่น ทางนู้นกรี๊ดใหญ่เลย แต่เสียดายอ่ะ มันใหญ่ มันแก่แล้วอ่ะ สวยไหมทางนู้น ใช่ ดอกเดียวก็เอา ใช่ นี่ตรงนี้บานเยอะเลยน้อง นี่ตรงนี้ ใช่ นี่ดูไม่รู้ได้หรือเปล่าเนาะ ดู ดูค่ะ โอ้ ดอกใหญ่มากเลย โอ้ย แต่ไม่เอา เราเอาดอกนี้ค่ะ เอาดอกนี้นะคะ อุ้ย หายไปไหนดอกหนึ่งนี่ ดูอ่ะ อ๋อ สวยอ่ะ ขาแข็งจัง อุ้ย เป็นแฝดด้วย เดี๋ยวขออนุญาตตัด อันนี้เอาแต่ขาไปเนาะ นี่จะโปะเอาไว้ โปะเอาไว้เขา นี่เจ้าค่ะ เดี๋ยวมาตัดขากันนิดนึงค่ะ อุ้ย ดู โอ้ยเนาะ สงสัยต้องตัดแบบนี้ค่ะ เนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวนี้เขากัดก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ อุ้ย แต่ดอกสวย ดอกงามค่ะ เดินตามน้องสาวมา ดูเขาไม่เห็น <coughs> เขาไม่เห็นแต่ว่าเจ๊เห็นเนาะ <laughs> เสร็จเรา เห็ดดำ ดู เห็ดดำขึ้นมาเร็วมากค่ะ ดูนะคะ โอ้ดู ขึ้นเร็วมากค่ะ แต่ยังเล็กอยู่นะคะ อุ้ยสวยมากค่ะ เช็คหัวหน่อย อุ้ย โอ้ย อุ้ย แต่ว่ามันแก่แล้วค่ะ เห็นฟากเนี้ยมันแก่แล้ว เก็บไม่ได้ สวยจุงค่ะ ดูค่ะทุกท่านจ้า <laughs> หมู่บ้านเห็ด ดู เนี่ย ถ้าจะเก็บก็น่าจะเก็บได้นะคะ เดี๋ยวดูต้นนี้เก็บได้ไหมคะ เช็คดอกก่อน อึ๊บ อุ้ย ไม่ได้ บ่ได้ค่ะ บ่ได้ นี่ นี่ ดู ดูค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ แต่เราไม่เก็บค่ะ เราเก็บไว้ให้เขาเป็นเชื้อที่นี่แหละค่ะ อุ้ย อุ้ย เกือบพลาดค่ะนี้ อุ้ย เกือบพลาดค่ะพี่น้อง เพี่ย บอย เกือบพลาดเลยจ้ะ โอ้ย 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 <laughs> หักเลยค่ะ โอ้ย หัก ได้ยินแต่เสียงน้องสาวบ่น ว่ามีแต่เห็ดแก่ อันนี้ได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ย ไม่ได้ค่ะ ไม่สวยค่ะ เข้าไปเลยเห็นไหมนั่นน่ะเยอะเลยน้อง นั่นไงเยอะเลยเข้าไปเลยตะมุตะมิปุปิปุปิของเขานี่ นั่นนั่นนั่นนี่มาเก็บตรงนี้ก่อน สวยสวย นี่กำลังหนุ่มๆเลย นี่ไงน้องนี่ทางนี้นี่ หนุ่มๆ <laughs> ยังหนุ่มๆสวยๆเลยจ้านี่ นี่ไงหนุ่มๆนั่นไงเยอะเลยนั่นใกล้ตัวเองนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นขวามือซ้ายมือ โอ้ <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะบางครั้ง เวลาเจอก็เจอเยอะเยอะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ โละแบบนี้ไปเลยจ้า ใช่ไหม ได้อยู่จ้า
ลูกเลยมาด้วย อ๋อนี่อะไรอ่ะ เห็ดอะไร
นี่เอามาตรงนี้ นี่หนุ่มๆงามๆจ้า
ก็ตาลายอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
สวยไหม อุ้ยตรงกรุ๊ปตรงนั้นเนาะเสียดายเนาะมาไม่ทันมันเนาะมันแก่เลย
ไม่หรอกเราไม่รู้จักป่านี้
เออเราเพิ่งมา
เราก็เลยมาไม่ทันนะคะ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากๆเลยป่านี้ เจอแล้วเหรอมันมีแต่หนุ่มๆสวยๆค่ะป่าตรงนี้
นี่ไงเห็นตรงนี้อันนึงนี่โอ้ย
เดี๋ยวไป
คนพ่อคนแม่เห็ด
<laughs> <laughs> ทางนู้นเรียกบอกว่าคู่แฝดคู่แฝด เจ๊กำลังทำความสะอาดอยู่ เจ๊บอกเขาว่าเธออย่ากรี๊ดสิ ดู <laughs> อยู่บ้านแล้วหงุดหงิดเหรอ เอาน้องเก็บเลย เก็บก็ได้อะ
ก็เก็บไปวะ
เก็บเน้นๆสวยๆนะจ๊ะ
เรา
สวยมาก อันนี้เนาะดอกนี้เนาะ
เอามีดมาหู
โอ้โหดูข้างล่างนี่ นี่ แต่มันจะเหลืองนิดนึงเนาะ
มันสวย
สวยอยู่
แข็งดอกอย่างแข็งเลย นี่ ดูสิ ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ <laughs> เนี่ยโชว์อันนี้ดู โอ้โห ดู ดูรูปร่างเขาน่ะ โอ้โห แบบเนาะสวยมากเลย มันเขาเรียกอะไรนะ มันเขาเรียกอะไร สมบูรณ์มากเลยจ้ะ ดูทุกท่านใหญ่มากจ้ะ แต่ว่าแก่แล้วดู โอ้โห นี่คือเห็ดสวีเดนนะจ๊ะ ใหญ่มาก ดู <laughs> สามฝ่ามือทุกท่านจ้ะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะสี่ฝ่ามือ เอาใหญ่เกินจ้า ดูคู่แฝดทุกท่านค่ะ ทุกท่านจ้าดู แต่ว่าเจ๊ว่าหนอนมันชัยแล้วเนี่ย มันนุ่มแล้วจ้ะ ไม่ได้เสียดายจัง ปล่อยเขาไว้นี่นะคะ ดูสิคะเยอะมากเลย <laughs> เยอะไหมน้อง นั่นไง นั่นไง หัวนั่น นั่นนั่นนั่นนู่นน่ะแรงกระบอดตัน ไม่ได้เหรอ เอางั้นเก็บตัวนี้นี่ นี่เก็บอันนี้นะ
เอออันนี้แข็งอยู่
แข็งเลย โอ้โห สวยมาก ไม่ปิดรูเลยจ้ะ
มันแค่เป็นขาวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ ดูเขายังสงสัยคู่แฝดอยู่ทุกท่านจ้ะ
เออมันหนอน
ไหนลองดูสิทางไงนะ
สวยอ่ะ
สวย เขาบอกว่าคู่แฝดเขายังสงสัยคู่แฝดอยู่ว่าจะเอาได้หรือเปล่า อาจจะเอาขาได้มั้งเนาะ แต่ว่าดอกน่าจะไม่ได้นะ
อ้าวเต็มแล้วโอ้โหนิ่มแล้วอะ
แต่ขาล่ะ
ไม่
นิ่มแล้วเนาะ ตัดใจเถอะ
หนอนน่ะ
ไม่ได้ แก่หมดเลยค่ะ ดูไปแล้วทุกท่านจ้ะได้มากี่ดอกเดี๋ยวค่อยดู หล่อนจะหอบมา แล้วข้างขวามือล่ะมดอ่ะ ดอกเนี้ย มดอ่ะมดกัด มดกัดมดเยอะมากเลย มดฝรั่งมดนั่นน่ะอ๋อนู่นไงอยู่ในหลุมในบ่อ โอ้อยู่ข้างทางทุกท่านจ้ะนี่ดอกนี้ นี่ดอกนี้ก็สวยนะเนี่ยตุ๊ก จริง จริงไปดูสิ
ประมาณแล้ว
ไม่กำมันสีขาวร่มยังขาวอยู่เลย จริงอ่ะ ได้อยู่จ้ะ นี่ ดูผ่านั่งผ่า <laughs> นั่งผ่าแล้วเรายืนพักนิดหนึ่งจ้ะ
Fina. Ingen mask.
ฝรั่งบอกว่าสวยมากเนี่ย vi kan vi wokka med vad heter den ostronsås va? เนี่ยอร่อย
Det går ju säkert.
Ja, du har smakat förut.
Det går säkert.
สวยไหม โอ้ โอ้
Ja, sandiga men.
Ja, men det går rensa. Kan vi ställa för sig? En till. En till där.
Den är dålig.
Ja, har du check eller bara? เช็คยัง <laughs> ดูนางประณีตมากจ้า เช็คไหมอ่ะ สวยนะ ไม่สวยบ่
Den är dålig.
ไม่สวยอ่ะ
Tror jag. Ja,
ไม่สวย <laughs> ดูไม่สวย
Den är så grusig sen.
มันเป็นคันวิสัน
Hemskt grusigt.
เขาบอกดินเยอะมากก็เลยแยกตะกร้าจ้ะจ้า
De börjar bli
เนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เห็ด
Nej,
ดูไม่ฟินนะ
de är fina. Ja.
มันเป็นเห็ดคล้ายๆเห็ดอะไรนะที่ว่าเวลาเราเหยียบเราอะไรมันจะมีแบบควันควันขึ้นมานะคะ คล้ายๆเห็ดเผาะบ้านเราอะค่ะ
De ska gå och äta i alla fall.
ใช่เขาบอกว่ามันกินได้ค่ะแบบนี้ แต่ว่ามันจะมีสีขาวกว่านี้ถ้ามันอ่อนเนาะ Där titta här den många där ยุง ยุง Titta här มัน vill lite sen
Massor där.
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ย กินได้ค่ะอันนี้
Vi behöver inte plocka.
เมื่อกี้พลาดไปจ้า <laughs> Hon sa du kom också hit. <laughs> บอกฝรั่งว่า น้องสาวเจ้บอกว่า บอกสามีเขาว่าสามีเจ้อยู่ในนี้ด้วยในป่านะคะ โอ้ยเก็บยากมากเลยตรงนี้โอ้ยขออนุญาตยังไม่ตัดขาค่ะ โอ้ยโอ้ยเนาะ <laughs> นี่โซเอาละค่ะ ตอนนี้มาเจอฝรั่งแล้วตรงนี้นะ <laughs> นี่ได้ไปครึ่งตะกร้าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะครึ่งตะกร้านี้เนาะไม่เอาเต็มค่ะ ถ้าเต็มมันจะหนักมาก เพราะว่าตะกร้านี้สามารถบรรจุได้ถึงชูเกชิโลวะ20 กิโลตะกร้านี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเก็บครึ่งตะกร้าพอค่ะ 10 กิโลนะคะ <laughs> โอ้ยเอานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บใส่นะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนตะกร้าก่อนนะจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายนะจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ